วันนี้วันศุกร์นะครับศุกร์ที่8ตอนนี้ พี่ ที่รับจ้างเหมางานปรับพื้นที่โรงไก่ที่จะสร้างใหม่ครับก็ <coughs> ทำไปเกือบจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เกลี่ยดินให้มันเสมอเสมอกันนะครับ นี่ตอนเมื่อก่อนหน้านี้คือเป็นที่ทิ้งขยะนะ คำว่าขยะคือเศษวัสดุนะครับเศษพืชซากพืชนะครับ ตอนนี้พี่ก็เกลี่ย ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นไม้ที่ตายก็ตัดแล้วครับตอนนี้เหลือต้นนุ่นอยู่ต้นเดียวครับที่ยังไม่ได้ตัด อย่างอื่นก็ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ การปรับพื้นที่ก็ใกล้เสร็จ ตอนนี้รกมากเมื่อก่อนนะครับก่อนหน้านี้รก อุดมไปด้วยซากพืช ที่ทิ้งขยะ นะ สองครับ นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้มันมีบ่อเกลืออยู่กันนะตรงไหนเดี๋ยววะ บ่อเกลือ เอาหน้าตรงนั้นบ่อเกลือมีบ่อเกลืออยู่ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วบ่อไก่ ครับ นี่ครับบรรยากาศก็เริ่มสะอาดแล้วนะครับ วันนี้ตั้งข้าวว่าไหว้ว่าตัวไปไหนกัน อันนะ ปีบาเจียออกข้าวมาให้ตึงเกี่ยวว่าคือวิชิตเหมือนไม่เห็นมีใครสักคนหนึ่ง <laughs> เก็บป่าล็อบไปจ้ะ นั่น เกี่ยวกับรถจอดอยู่นะแต่ว่าคนไม่อยู่ เราไม่ปลือ นี่บรรยากาศเสร็จแล้วนะครับ ปรับพื้นที่เรียบร้อยมาก อ่ะ นั่นแหละ โรงเรียนมันเก่งจืดนะ โรงเรียนเก็บเงินเพชรไม่ได้ ได้กินไม่ได้ คือ เรียบร้อยไปเยอะเลย นี่ครับ อ๋อครับ ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องฝากไปเขาให้เขาแลก เรียบร้อยครับไอ้กองไม้ตรงนี้นะโหเมื่อก่อนตรงนี้กองไม้เยอะมาก ไฟสลายรถเลยนี่ครับ ตรงนี้นะครับ กองไม้เต็มเลยเมื่อกี้ ตอนนี้หายหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะ พี่เขาจัดการเรียบเลยนะ ซากพืชอะไรต่างๆก็ทิ้งหมดแล้ว ก็ได้ปุ๋ยมาเยอะนะครับเนี่ยปุ๋ยเมื่อก่อนตรงนี้ไม่เป็นที่ลุ่มนะ ตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ย ปุ๋ยได้เต็มเลยนี่เป็นเศษพืชที่มันหมักหมมเอาไว้ เราก็ได้ เดี๋ยวต้องเกลี่ยมาทางนี้เยอะๆนะครับเนี่ยตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะสร้างเป็นเล้าไก่3 เมตรคูณ 3 เมตรคูณ 9 เมตรนะครับ ก็จะได้ไก่จะได้กว้างๆหน่อยจะได้สะดวกสบาย นะ เป็นบรรยากาศ ลองดูนะครับว่า อนาคตจะเป็นยังไงก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูที่ผอ.ทำวันนี้หน่อยหนึ่งครับไปดู ว่าผอ.ทำอะไรบ้างวันนี้ครับ นี่ตรงนี้ผอ.เอา ล้อรถมา turn เอาไว้นะครับมา turn ขึ้นมาต่อ ย้าย จาก ต้นมะนาวครับ มะนาวเก่า ย้ายมะนาว เอาไป turn เอาไว้ไม่แน่ใจว่าผอจะสร้างอะไรนะครับตรงนี้ ลองดูแล้วก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะผอจะสร้างอะไร